ททท.สำนักงานขอนแก่น ให้การต้อนรับคณะนักดนตรีออร์เคสตร้าแจ๊ส The Biggles Big Band Amsterdam ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ พาชมวิถีอีสานวัดไชยศรี บ้านสาวะถี ตำบลสาวะถี จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นายเสกสรร ศรีไพรวรรณ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่น ให้การต้อนรับคณะนักดนตรีออร์เคสตร้าแจ๊ส The Biggles Big Band Amsterdam ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ ร่วมกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชน ณ วัดไชยศรี บ้านสาวะถี ตำบลสาวะถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีคุณศศมณฑ์ มหาศิริกุล นายกสมาคมท่องเที่ยวและไมซ์จังหวัดขอนแก่น คุณประวินรัตน์ มหาคุณ หัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดขอนแก่น คุณกรรณิกา อุดมวงษ์กุล นายกสโมสรโรตารี่มิตรภาพขอนแก่น ร่วมให้การต้อนรับคณะ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ชุมชนบ้านสาวะถีได้จัดกิจกรรมต่างๆ ให้คณะได้ร่วมทำกิจกรรมสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยววิถีชุมชนอาทิ การทำกิจกรรม DIY ธงใยแมงมุมเป็นของที่ระลึก อาทิเข็มกลัด พวงกุญแจที่ห้อยกระเป๋า ร่วมรับประทานอาหารถิ่น พร้อมฟังเรื่องราวของสิมอีสานวัดไชยศรี ฮูปแต้มวรรณกรรมสินไซ และชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน จากคณะหมอลำหุ่นสินไซน้อยร้อยปีจากน้องๆโรงเรียนบ้านสาวะถี แสดงละครหุ่นสินไซในชื่อตอนสินไซเดินดง ที่สร้างความสนุกสนานความประทับใจให้กับคณะ และชื่นชมกับความสามารถของเด็กๆเป็นอย่างมาก ด้านนายเสกสรร ศรีไพรวรรณ ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่นได้กล่าวเสริมว่า
สวัสดีครับวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นร่วมกับพันธมิตรนะครับ มีโอกาสต้อนรับคณะนักดนตรีจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับคณะดนตรีที่ชื่อว่า The Biggles Big Band Amsterdam นะครับวันนี้คณะเข้ามาเยี่ยมชมและทำกิจกรรมที่วัดชัยศรีนะครับกิจกรรมที่วัดชัยศรีก็จะมีกิจกรรมเรื่องของ สินไซนะครับสินไซเป็นวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดขอนแก่นและก็ภาคอีสานนะครับสินไซถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของวรรณกรรมผ่านงานศิลปะนะครับผ่านฮูปแต้มที่ สิมนะครับสิมอีสานที่มีฮูปแต้มที่สวยงามมากนะครับคณะก็มีโอกาสได้รับทราบและรู้เรื่องราวกับฮูปแต้มแล้วก็วรรณกรรมสินไซมีโอกาสได้ชม การแสดงของน้องๆโรงเรียนบ้านสาวัตถีนะครับซึ่งเป็นการแสดงละครนะครับร้องนะครับเป็นหมอลำพื้นบ้านนะครับโดยมี เรื่องของวรรณกรรมสินไซมาเป็นเรื่องเล่านะครับ แล้วก็ใช้กระติบข้าวนะครับหรือหุ่นกระติบเนี่ยมาเล่นเป็นละครนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการ ชิมอาหารนะครับ รับประทานอาหารกลางวันที่เป็นอาหารพื้นบ้าน โดยชมรมผู้ประกอบการที่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ บ้านสาวัตถีนะครับนำเอาอาหารถิ่นที่เป็นอาหารพื้นบ้านง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกอีสานนะครับ หมูทอดข้าวเหนียว แล้วก็ต้มไก่บ้านมะพร้าวยอดมะขามอ่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อันหนึ่งที่จะ ส่งผ่านไปยังนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวเนเธอร์แลนด์และก็ชาวยุโรปนะครับในการเดินทางมาทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ ทางททท.ก็คาดหวังว่าภาพข่าวที่ออกไปนะครับ แล้วก็การสื่อสารต่างๆนะครับ จะทำให้นักท่องเที่ยวชาวยุโรปนะครับ สนใจเดินทางมาเที่ยวอีสานมากขึ้น โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นที่เป็น พื้นที่หลักนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของกิจกรรมในการทำเรื่องของ DIY การทำทุงใยแมงมุมอีสานนะครับ ซึ่งเป็นของที่ระลึกที่นักท่องเที่ยวแล้วก็นักดนตรีสามารถที่จะนำกลับไปนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะฝากความระลึกถึงความประทับใจในการเดินทางมาเยี่ยมชุมชนวัดไชยศรีแห่งนี้ครับ